ครับผมนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆไป ทำทริคใน powerpoint ดูนะครับในการตัดพื้นหลังแบบนี้นะครับ รูปนี้ไม่ได้ตัดพื้นหลังออกใน Photoshop นะครับ ผมใช้แค่ powerpoint นะครับในการตัดรูป พื้นหลังออกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปทำกันดูนะครับง่ายๆนะครับแค่ไม่เกิน 1-2 นาทีเท่านั้นนะครับทุกคนก็ จะสามารถทำเป็นอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับว่าทำยังไงในการตัดพื้นหลังใน powerpoint แบบนี้นะครับ Photoshop มันก็จะตัดได้เนียนกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมเฉพาะ powerpoint ก็ตัดได้เนียนนะครับไม่ใช่ไม่เนียนถ้าทุกคนได้เห็นตามตัวอย่างที่ผมให้ดูไป นะครับ อันดับแรกก็ขออนุญาตแทรกรูปนะครับผมจะแทรกด้วยวิธีการลากไปวางนะครับ นะครับได้รูปแล้วรูปเดิมเลยนะครับนี่ นะครับตอนนี้ นะครับ มาดูกันนะครับพอเราแทรกรูปเข้าไปแล้วเราอยากจะตัดพื้นหลังสเปซพื้นหลังออกแล้วเหลือเฉพาะรูปบุคคลเนี่ยใน powerpoint ก็จะมีเมนูที่เป็นรูปแบบนะครับมันก็จะมีส่วนเมนูของการเอาพื้นหลังออกอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นเมนูแรกนะครับซึ่งเวอร์ชันใหม่ๆก็จะมีมาหมดแล้วนะครับเราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับโดยปกติแล้วตัวโปรแกรม powerpoint เนี่ยเวลาเราสั่งตัดพื้นหลังเนี่ยโปรแกรมมันจะ random ในการตัดส่วนที่เป็น background ออกนะครับ โดย ก็จะเลือกสีด้านหลังเลยนะครับบางทีก็จะเลือกบุคคลให้เราได้เลยนะครับแต่ตรงเนี้ย เสื้อของผมมันจะเป็นสีขาวมันจะไปตรงกับ background ข้างหลังด้วยมันก็จะตัดออกไปด้วยนะครับซึ่งเราไม่ต้องตกใจ นะครับเรามีหน้าที่คลิกเข้าไปอย่างเดียวนะครับพอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดเป็น space สีชมพูเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับในพื้นที่สีชมพูตรงนี้ space สีชมพูนะก็คือตัวที่มันตัดสีพื้นออกนะครับ นะจะเห็นว่าเสื้อของผมก็ถูกตัดออกไปด้วยตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับก็จะมีอยู่อีก2เมนูที่เราสามารถ control ได้ก็คือบวกกับลบนะครับตรงนี้เลย บวกก็คือเก็บพื้นที่สีที่เราต้องการเก็บไว้หรือต้องการแสดงผลผมต้องการเอาเสื้อผมคืนนะครับผมก็ ขีดลงมาแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวโปรแกรมมันก็จะ random ออกมาให้เห็นไหมครับเหลือตัวหนังสือตรงนี้ก็ขีดทับอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างนี้เลยเห็นไหมครับสังเกตดูว่าตรงนี้สีมันคล้ายๆกันเห็นไหมฮะเมื่อกี้ เวลาเราตัดหรือต้องการเพิ่มปุ๊บมันก็จะไปดึงเอาโทนสีที่ลักษณะเดียวกันขึ้นมาด้วย นะครับเครื่องหมายลบก็คือตัดออกผมไม่เอาพื้นหลังตรงนี้ออกนะครับส่วนเกินผมก็ขีดไปตามแนวตัวเองนี่แหละนะครับง่ายๆเห็นไหมครับก็จะตัดออกเลยนะครับง่ายมากนะครับ ชิลมากเลยนะครับ ขีดขีดเขียนเขียนก็ออกไปนะครับใครอยากได้กางเกงอยู่ก็อย่างนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าพอปุ๊บหมวกผมยังไม่กลับมาใช่ไหม ผมก็กดบวกอีกรอบเมื่อกี้ไม่เห็นนะ ก็ไปวงเอาหมวกของผมขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ นะขอเอาสีขาวตรงบนหมวกออกมาหน่อยเถอะ นะครับอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารูปที่เราจะใช้บางทีเราก็ต้องเลือกด้วยนะครับว่ารูปตรงนี้กับ พวกภาพพื้นหลังเนี่ยสเปซมันหรือโทนสีมันใกล้กันเกินไปไหมนะครับ ถ้ามันใกล้กันเกินมากมันก็จะตัดลำบากนิดนึงนะครับ อย่างตรงนี้หมวกผมกับพื้น background ท้องฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างกลืนกันนะครับ มันก็จะ มีส่วนนิดหน่อยนะครับ มันอาจจะไม่เนียนเท่า Photoshop นะครับ แต่เราก็สามารถ ตัดออกมาได้นะครับ พอเราตัดจนพอใจเรียบร้อยนะครับ เราก็ คลิกถูกไปเลยนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ ขออนุญาต crop กรอบมันนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้คุมได้ง่าย crop กรอบลงมาหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ตัว space รูปมันเล็กลง เสร็จก็กดข้างนอกครับ ก็จะได้มาแล้ว ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นี่เลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับทำไฟล์นำเสนอทำหน้าปกเอกสาร นะครับ หรือเอาไปใช้เป็น รูปอะไรก็ได้นะครับ ง่ายไหมฮะ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆในการใช้ Photoshop ในการ Photoshop <laughs> ในการใช้ PowerPoint นะครับ ในการตัดพื้นหลังรูปภาพออกนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นโทนสีเดียวกันแล้วถ้าเกิดว่า อันนี้เพิ่มทริคให้อีกนิดนึงนะครับ ในการครอบตัดหรือครอบรูปตรงนี้ สมมุติเวลาเราตัดแล้วสังเกตดูนะครับว่ามือผมมันจะเลยมานิดนึงนะครับ มันไม่เหมือน Photoshop ที่เราสามารถใช้ตัว Eraser หรือตัวยางลบเนี่ยลบ ตรงนี้ออกไปได้ เราก็อาจจะใช้เรื่องของการครอบตัดตัวนี้เข้ามาเพิ่มได้นะครับ ตัดยังไงนะครับ ตัด ด้วยใช้การครอบตัดแบบวงกลมก็ได้นะครับ จะทำให้มันเนียนขึ้น ผมก็เลือกการครอบตัดนะครับ แล้วมันจะมีครอบตัดตามรูปร่าง ผมก็เลือกเป็นทรงกลม นะครับ เลือกไปแล้วนะครับ แล้วกดครอบอีกทีจะเห็นว่าอย่างนี้ครับ มันจะขึ้นเป็นทรงกลมตามกรอบมาให้ ตรงนี้ผมก็ ขยับ ครอบขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ ดึงตรงนี้มาหน่อยนะครับ เพื่อให้ รูปมันเนียน อยากเห็นข้อมือ อยากโชว์นาฬิกาอะไรเงี้ยครับ ก็สเปซขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขยับรูปนิดหน่อยก็ได้ครับ ประมาณนี้ ก็กดครอบอีกทีนึงก็จะได้ภาพออกมานี่ครับ ข้างล่างก็จะเนียนขึ้น เห็นไหมครับ อันนี้ก็ครอบเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน เอาง่ายๆนะครับ อย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็จะทำให้มันเนียนขึ้น นะครับ อันนี้เป็นทริคเพิ่มเติมสำหรับรูปที่มันเกิน หรืออะไรที่มัน crop หรือตัดพื้นหลังแล้วมันมีส่วนเกินเล็กๆน้อยๆเราก็อาจจะ crop ด้วยรูปร่างเพิ่มนะส่วนใครที่อยากรู้ว่า crop รูปร่าง ไม่ต้องอยากรู้เราเห็นแล้วเนาะว่าทำยังไงนะครับ เราสามารถ crop เป็นรูปร่างต่างๆได้ เดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ลองไปตามกันดูนะครับ ในการ crop รูปภาพให้เป็นรูปร่างต่างๆนะครับ ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ สั้นๆนะครับ 1 นาทีก็ทำเป็นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เอาลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ในการทำรูปภาพแล้วก็ไฟล์ ต่างๆนะครับรวมถึงไฟล์นำเสนอไฟล์หน้าปกนะครับ ก็จะทำให้เราได้ชิ้นงานที่มันสวยงามมากขึ้น หรือรูปภาพที่มันดู advance นะครับ มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ